ของเทียบอะ มันจะอ่อน
อืม
เวลาไปซื้ออะครับ พอมาใส่เสร็จปุ๊บมันบี้เลย บางทีอะเราไม่สังเกตไม่รู้เลยนะ
ว่าของแท้ของเทียบอย่างนี้เหรอ
ใช่ไม่ใช่เวลามันเสียอะครับ เราไม่รู้เลยมันเป็นอะไรไง
แต่เมื่อวานก่อนผมถอด ดูแต่ก็ไม่ได้ถอดฝาตัวข้าง
โหพี่ยังดีกว่า
แต่ทำไมน้ำมันที่ ที่ รถทำงานมันจะขุ่นแล้วมันจะมีกลิ่น
พี่กุญแจรถ เมื่อกี้ไม่ต้องเร่งเครื่อง ยกขึ้น เป็นอะไร เอาพี่ลองเอาบิดเบาไหม บิดไปแบบนี้ไหม ได้แล้ว